ข้อหนึ่ง การจัดระเบียบในสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นไปตามกฎหมายใด ตอบ กฎหมายว่าด้วยการปรับปรุงกระทรวงทบวงกรม ข้อสอง ส่วนราชการในสำนักนายกรัฐมนตรีมีฐานะ เป็นอะไร ตอบ กรม ข้อสาม กฎหมายใดที่กำหนดอำนาจหน้าที่ของสำนักนายกรัฐมนตรีเอาไว้ ตอบ กฎหมายว่าด้วยการปรับปรุงกระทรวงทบวงกรม ข้อสี่ เมื่อนายกรัฐมนตรีตายขาดคุณสมบัติต้องคำพิพากษาให้จำคุก สภาผู้แทนราษฎรมีมติไม่ไว้วางใจ ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าความเป็นรัฐมนตรีของนายกรัฐมนตรีสิ้นสุดลง หรือวุฒิสภา มีมติให้ถอดถอนจากตำแหน่ง กฎหมายกำหนดให้คณะรัฐมนตรีมอบหมายให้รองนายกรัฐมนตรีทำงานแทนนายกรัฐมนตรีได้นั้นเรียกว่าอะไร ตอบ ปฏิบัติหน้าที่แทน ข้อห้า อำนาจหน้าที่นายกรัฐมนตรีมีอะไรบ้าง ตอบ บังคับบัญชาข้าราชการฝ่ายบริหารทุกตำแหน่งซึ่งสังกัดกระทรวงทบวงกรม แต่งตั้งผู้ทรงคุณวุฒิเป็นประธานที่ปรึกษาที่ปรึกษาหรือคณะที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรี แต่งตั้งข้าราชการการเมืองให้ปฏิบัติราชการในสำนักนายกรัฐมนตรี ข้อหก ผู้ใดเป็นผู้บังคับบัญชาข้าราชการและรับผิดชอบในการกำหนดนโยบายเป้าหมายและผลสัมฤทธิ์ของงานในสำนักนายกรัฐมนตรี ตอบนายกรัฐมนตรี ข้อยี่สิบเจ็ด กรณีที่นายกรัฐมนตรีเป็นผู้บังคับบัญชาส่วนราชการที่เรียกชื่ออย่างอื่นและมีฐานะเป็นกรม แต่มิได้สังกัดสำนักนายกรัฐมนตรีหรือทบวง ถ้านายกรัฐมนตรีจะมอบหมายให้รองนายกรัฐมนตรี หรือรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีไปทำงาน หรือทำหน้าที่แทนตนนั้นเรียกว่าอะไร ปฏิบัติราชการแทน ข้อแปด ถ้านายกรัฐมนตรีเป็นผู้บังคับบัญชาส่วนราชการที่เรียกชื่ออย่างอื่นและมีฐานะเป็นกรม แต่มิได้สังกัดสำนักนายกรัฐมนตรีหรือทบวง นายกรัฐมนตรีจะมอบหมายให้ผู้ดำรงตำแหน่งใดไปปฏิบัติราชการแทนตนได้ ตอบ รองนายกรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ข้อเก้า สำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีมีอำนาจหน้าที่ เกี่ยวกับอะไร ตอบ เกี่ยวกับราชการทางการเมือง ข้อสิบ ผู้ช่วยเลขาธิการ นายกรัฐมนตรี เป็นข้าราชการประเภทใด ตอบ เป็นข้าราชการการเมือง ข้อสิบเอ็ด เลขาธิการคณะรัฐมนตรี รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายบริหาร รองเลขาธิการคณะรัฐมนตรี เป็นข้าราชการประเภทใด ตอบ เป็นข้าราชการพลเรือนสามัญ ข้อสิบสอง สำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีมีอำนาจหน้าที่เกี่ยวกับ ราชการอะไร ตอบ คณะรัฐมนตรี รัฐสภา และราชการในพระองค์ ข้อสิบสาม มีอำนาจหน้าที่ของปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีมีอะไรบ้าง ตอบ รับผิดชอบควบคุมราชการประจำในสำนักนายกรัฐมนตรี เป็นผู้บังคับบัญชาข้าราชการในสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี รับผิดชอบในการปฏิบัติราชการของสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี ข้อสิบสี่ ตำแหน่งปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี รองปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี และผู้ช่วยปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี เป็นข้าราชการประเภทใด ตอบ ข้าราชการพลเรือนสามัญ ข้อสิบห้า อำนาจหน้าที่ของสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีมีอะไรบ้าง ตอบ ราชการประจำทั่วไปของสำนักนายกรัฐมนตรี ราชการที่คณะรัฐมนตรีมิได้กำหนดให้เป็นหน้าที่ของกรมใดกรมหนึ่งในสังกัดสำนักนายกรัฐมนตรีโดยเฉพาะ เร่งรัดการปฏิบัติราชการของส่วนราชการในสำนักนายกรัฐมนตรี ข้อสิบหก ข้อใดคือการจัดระบบราชการของกระทรวง ตอบ สำนักงานเลขานุการรัฐมนตรี สำนักงานปลัดกระทรวง กรม ข้อสิบเจ็ด ตามการจัดระเบียบราชการของกระทรวง ส่วนราชการใดมีฐานะเป็นกรม ตอบ สำนักงานปลัดกระทรวงและกรม ข้อสิบแปด กระทรวงจะจัดตั้งส่วนราชการเพื่อรับผิดชอบภาระหน้าที่โดยเฉพาะ ซึ่งไม่มีฐานะเป็นกรม แต่มีผู้บังคับบัญชาเป็นอธิบดี ให้กระทำได้โดยตราเป็นกฎหมายใด ตอบ พระราชกฤษฎีกา ข้อสิบเก้า การพิจารณาอนุมัติแต่งตั้งอธิบดีหรือผู้ดำรงตำแหน่งที่เรียกชื่ออย่างอื่น เพื่อรับผิดชอบภาระหน้าที่โดยเฉพาะตามที่รัฐมนตรีเจ้าสังกัดเสนอ ใครคือผู้พิจารณาอนุมัติ ตอบ คณะรัฐมนตรี ข้อยี่สิบ ถ้าอยากดูอำนาจหน้าที่ของกระทรวง เช่น กระทรวงมหาดไทย ให้ไปดูในกฎหมายใด ตอบ กฎหมายว่าด้วยการปรับปรุงกระทรวงทบวงกรม